นักศึกษาหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรสำหรับผู้บริหารแห่งอนาคตรุ่นที่ 2 ร่วมกับโรงเรียนชุมพลทหารเรือจัดกิจกรรมอนุรักษ์ทะเล ครบวงจร ฟื้นฟูปะการังและปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเสริมสร้างความมั่นคงทางทะเล พลตรีชัชวาล พยุงวงศ์ผู้อำนวยการหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักร โรงเรียนชุมพลทหารเรือ วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ นำนักศึกษาหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรสำหรับผู้บริหารแห่งอนาคต หรือว่า วปอ บอ รุ่นที่ 2 ร่วมกิจกรรมอนุรักษ์ทะเลครบวงจร ฟื้นฟูปะการัง และปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ พร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐ เอกชน ผู้นำชุมชน กลุ่มประมงพื้นบ้านในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม โดยได้ร่วมกันปลูกปะการัง และปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำประกอบไปด้วย ปู 2,222 ตัว และกุ้ง 222,222 ตัว ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมในพื้นที่ภาคตะวันออก มุ่งเน้นฟื้นฟูระบบนิเวศทางทะเลอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นการสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนท้องถิ่น รวมถึงให้นักศึกษานำไปบริหารจัดการความมั่นคงในอนาคตต่อไป
เราได้พานักศึกษามาร่วมในการปล่อยปูแล้วก็ปล่อยกุ้งรวมทั้งปลูกปะการังเทียมนะครับ ซึ่งในเรื่องของการดำเนินกิจกรรมดังกล่าวเนี่ยก็เป็นความมั่นคงอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะต้องการให้นักศึกษาได้รับทราบแล้วก็นำไปบริหารจัดการความมั่นคงในอนาคตต่อไปครับ ประเทศไทยนะครับเรามีทรัพยากรที่ดีสมบูรณ์นะครับ ก็อยากฝากทุกคนประเทศไทยรวมทั้งประชาชนในพื้นที่นะครับ ได้ร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรทะเลนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เรา ดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับ เป็นผลประโยชน์แห่งชาติของประเทศไทยด้วยนะครับ